สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาทำระบบ CRM กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ ผมจะพาทำปุ่ม จัดการประเภทลูกค้านะครับ edit แล้วก็ delete 2 ปุ่มนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย เพราะว่าผมอัดวิดีโอที่ออฟฟิศ ก็กำลังปริ้นหนังสือไปด้วยนะครับปริ้นไปมันก็จะมีเสียงรบกวนนี่แหละ ก็แก๊กๆเดี๋ยวสักหน่อยอาจจะมีเสียงทุบกระดาษ เรามาดูกันต่อที่ไฟล์ ตรง view นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า config group customer php ตรงนี้ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีช่วงของ loop นะครับ ช่วง loop อยู่ตรงนี้ ปุ่ม edit นะครับ เดี๋ยวผมพาใส่ให้มัน button สวยๆหน่อย btn primary นะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน ให้มันดูดีนิดนึง เรามาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงหรือยัง ก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ปุ่มสวยขึ้นละ ทีนี้ปุ่ม delete เราก็แก้ไขด้วย ให้มันดูดีขึ้นนิดนึง Danger นะครับ เซฟเรียบร้อย แล้วก็มาทดสอบดู ปุ่ม 2 ปุ่มเปลี่ยนแล้วแต่มันกินพื้นที่กว้างไป พอมันกว้างเราก็มาจัดระยะนะครับ ความกว้างให้มันเหลือสัก100 พิกเซลดูสิ พอดีไหม ยังไม่พอ ยังไม่พอ ต้องเอาสัก120 130 พอไหม ยังอีก140สวยงามนะครับ ก็โอเคแหละ เราก็ได้ปุ่มแบบง่ายๆมาก่อน คือเดี๋ยวทีนี้เรามากดปุ่ม เอาปุ่ม edit ก่อนแล้วกัน พอกด edit แล้วเนี่ยจะดึงค่ามาใส่ช่องนี้ให้แก้ไขได้ นะครับ วิธีการ เราจะต้องใส่ on click นะครับ on click เข้าไป เรียก edit group customer เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง config group customer save group customer เดี๋ยวนะครับ ผมรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งมีสายเข้า มีสายเข้า ฮัลโหลครับผม ครับ สวัสดีครับ คุยได้ครับ คุยได้ ครับ วันที่ใช่ครับ มิถุนาแต่จำวันไม่ได้แล้ว อ๋อ สิงหา ได้ครับสิงหาก็ได้เพราะว่ามันก็คงเปิดเทอมช่วงนั้นแหละ ใช่ครับ <laughs> อ่าฮะ อืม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  อืมอืมอืม อืม ครับผม อืมอืมอืมเอาเป็นสิงหาเนาะถ้างั้น ครับต้นสิงหา ได้ครับได้ ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเลื่อนไป อ่าฮะ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมได้ครับ โอเคได้ครับผม <laughs> ครับครับ ครับ ใช่ครับ เขาไปดูแลแม่ไม่สบายครับ ครับครับ อืม อืม ครับ ครับผม อืมฮึ ครับ อืม ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ อืม ครับ อืม ลำบากเปล่าๆปีหน้าค่อยฝึกค่อยมาว่ากันใหม่ก็ได้ ครับ ครับ อืม ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่าฮะครับผม ก็ดีอยู่ครับโอเคอยู่ทำไปเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผม โอเคได้ครับ โอเคสิงหาครับผม <laughs> ครับ อืมอืมโอเคครับผม ครับสวัสดีครับ ถึงไหนแล้ววะ ยาวเลยเอาต่อ on click ก็เรียก edit group customer แล้วส่งรหัสเข้าไปว่าเป็น รหัสอะไรก็เนี่ย group customer ใส่ ID เข้าไป นะครับเพื่อให้ดูง่ายขึ้นก็เลื่อน on click ลงมาอยู่อีกบรรทัดหนึ่งเราเอา class เนี่ยมาอยู่อีกบรรทัดหนึ่งมันจะดูง่ายขึ้น นะครับจุดสำคัญก็คือ on click นี่แหละ เดี๋ยวมันจะไปเรียกที่ edit group customer เราไปที่ script.js กันต่อ แล้วก็สร้างฟังก์ชัน edit group customer รับ id customer รับ id เข้ามา alert ดูก่อนว่า id เนี่ยมันใช่ไหม ชัวร์ไหมนะครับ เผื่อ id อาจจะผิดก็ได้ เพราะนั้น ครับ refresh ทีเพราะว่าแก้ JS ก็เลยต้อง refresh ลองดูรหัสเบอร์ 1 รหัสเบอร์ 2 คลิกรหัสเบอร์ 3 โอเคผ่าน คราวนี้นะครับผ่านแล้วเราไปดึงค่ามาก่อน ดึงค่ามาแล้วสุดท้ายปล่อย return false ไว้เพื่อไม่ให้เพจมันเลื่อน นะครับ ทำไมมันต้องเลื่อนพอ scroll bar มันเยอะๆเนี่ยแล้วเราไปกดไอ้พวกลิงก์พวกนี้มันจะถูกเด้งขึ้นมาด้านบนสุดนะครับเพจมันจะเลื่อนเพราะฉะนั้นเราใส่ return false ไว้เลย ใส่มันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ return false ให้หมด ให้มัน smooth นะครับพูดง่ายๆคือเราไปกดตรงไหนหน้าเพจก็จะไม่เลื่อน เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคไม่ค่อยมีในหนังสือหรอกพวกนี้ ทีนี้เรามาต่อ URL กันต่อ ไปที่ site slash edit group customer ส่ง data ไปก็คือ ID data type ที่เราต้องการกลับมาก็เป็น JSON ถ้า success ข้อมูลกลับมาได้นะครับ เราก็มาดูว่าไอ้ text ของเราเนี่ยมันชื่ออะไร เดี๋ยวค่อยพิมพ์ตามนะครับ มาดู text กันก่อน input type เท่ากับ text name เท่ากับ name โอเค name เท่ากับ name name เท่ากับ name จัดการ input name เท่ากับ name ให้ value มันเป็น data name เดี๋ยวเราค่อยไปเขียนฝั่งของ edit group customer กันนะครับ ตอนนี้เราจัดการทางนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆก่อนเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น แค่จะดึงค่ามาโชว์ก่อน คราวนี้นะครับ ใครไม่ทันก็ stop แล้วพิมพ์ตามเอานะครับ เดี๋ยวเราไปที่ส่วนของ Site Controller สร้าง Edit Group Customer กัน Group Customer รับ ID เข้าไป เช็คก่อนนะครับ เผื่อไม่มีคนยิงมีคนแฮ็กนะครับ กันไม่ให้เรียบ พวกปัญญาอ่อนมันเยอะนะครับ เราต้องป้องกันตัวนิดนึง แล้วก็ไปดึงมาก่อนนะครับ Group Customer เท่ากับ Group Customer นะครับ โมเดลแล้วก็ไฟล์ by pk จากนั้นนะครับก็ echo c json encode ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเรามาทดสอบกันดู refresh ทีหนึ่งเพราะเราแก้ไฟล์ JS เมื่อกี้ กดมันเฉยเลย ผมขอ inspect ดูซิ ดูที่คอนโซล คลิก error ว่า not found not found ก็คือไม่พบ ไม่พบอะไร แสดงว่าผมไม่ได้ใส่ action นำหน้า นี่คือวิธีไล่ error นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ ถ้ามัน 404 not found เนี่ยแปลว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ย มันหาไม่เจอ เช่นไม่มี action มั่งละ ชื่อผิดมั่งละ ครับ อันนี้เป็นสาเหตุเบื้องต้น test ต่อ นี่มาละ นี่มาละ นี่มาแล้วนะครับ พอเรากดมันจะมาละ หน้าเพจไม่ refresh นะครับ สังเกตได้เลย นี่คือข้อดีของเทคนิคการเขียนแบบ Ajax นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมปล่อยไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเราจะมาให้ปุ่มบันทึกเนี่ย มันทำการแก้ไขข้อมูล ตอนนี้อย่าไปกดบันทึกนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม record เข้าไปอีกนะครับ อย่าเพิ่งไปกด ก็แค่ test ว่าคลิกแล้วข้อมูลมา เอาเท่านี้ก่อน โค้ดฝั่งเซิร์ฟเวอร์มีเท่านี้นะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์มีแค่นี้ ส่วนฝั่ง Client จะเยอะหน่อยครับ ก็เนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวพิมพ์ตามเอานะครับ พบกันในคลิปถัดไปอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ